ในยุคที่ปืนหนึ่งนัด reload เป็นชาติ ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ทำให้นโปเลียนหวาดกลัว สงครามนโปเลียน ปีคศ 1803 การล่มสลายของจักรวรรดิฝรั่งเศส การตอบโต้ครั้งสุดท้ายของนโปเลียน ชายผู้ที่ทำให้นโปเลียนหวาดกลัวนั้น เขาคือใครกันแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox กับในด่าน Blood and Iron นะครับผมเป็นเกมในตำนานนะครับผมแล้วก็อยู่กับผม e n g o f i t e r นะครับ Blood and Iron นะครับเป็นเกมในตำนานที่ตอนเด็กผมชอบเล่นนะครับผมตอนนี้ก็ชอบอยู่นะ เกมมันขำๆดีอะคนเล่นมันขำๆดีอะอันนี้ก็คือตัวละครผมนะ นี่เอานี่เลย Light Infantry นะ ชอบชาร์จ bayonet นะ เอาทุกคนตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะ มาเดี๋ยวผมโชว์ step ทำให้นโปเลียนแพ้นะ เกมนี้มันต้องแบบใช้จิตวิทยาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวคนก็รู้ 3 2 1เอาไม่มี โอเค ปลอดภัย เดี๋ยว นี่อย่างนี้เลย step นี้เลย ดูนะทุกคน 3 2 1นี่ เหี้ย Holy shit Holy shit เออทหารนโปเลียนโกรธทหารนโปเลียนโกรธนี่ฆ่าแม่ง สัตว์นี่ไอ้น้องไอ้น้อง เมื่อกี้นี่เขาเรียกว่า step หลอกประตูนะ หลอกให้ฝ่ายตรงข้ามมันแบบเชี่ยมันมีอะไรเปล่าวะแต่ไม่มีอะไร แต่มันมีนี่หว่าเชี่ยกูตายเลย น้องอะ <laughs> มา เฮ้ยไอ้นี่มัน โอเค 3 2 1อ๋อ ไม่มีแฮะ ถอยก่อนดีกว่าเอาเฮ้ย Sapper นี่ว่ะ ชินี่มึงสร้างเหรอ นี่ก็ไม่รู้ตามมาตาเรือเลยยิงแม่งเลย <laughs> มานี่นี่โอ้ยเหี้ยแรงนะแรงนะทุกคนอย่าเพิ่ง อันตรายนะอันตรายนะ โอ้โหคนแม่น นี่ต้องฆ่าได้ก็ต้อง I got three นะ I got three bro มา step เดิมนะ step เดิมเดิมเราต้องใช้ step หลอกอีกรอบนะทุกคน นี่ในการนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไอ้น้อง step ไอ้น้องนะ ให้ทุกคนดูนะ 3 2 1นี่ เชี่ยไม่รู้เรื่องว่ะเสียบแม่งเลย เหี้ยมีคนไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไอ้ควาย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 น้องน้องเฮ้ยเหี้ย Sapper โกรธ Sapper โกรธมาเหรอมาเหรอกูยิงเลย เอ้ยสู้เหรอสู้เหรอน้องโห step เดิมนะทุกคนเปิดประตูทิ้งไว้ เฮ้ยเชี่ย Holy crap man ชิบหายละ ไอ้สัตว์หนีแล้วอยู่ไม่ได้ทุกคนอยู่ไม่ได้ละไอ้เหี้ยเพื่อนตายสัตว์เพื่อนตายทุกคนเราต้องหนีก่อนนะ ยังอยู่นะ ดัมเมอร์นะ ทำร้ายกูวะ นี่นะ เนี่ย friendly นะ ดัมเมอร์ friendly นะ เฮ้ยเหี้ยทักทายกูด้วย เนี่ยก็แบบ คนเล่นก็แบบชิวๆนั่นน่ะมาตีกองโชว์ผมเลยนะไม่กลัวผมยิงนะไอสัตว์ <laughs> เฮ้ยชินี่ เข้ามาเลยสัตว์ เฮ้ยเชี่ยมาเยอะว่ะ สัตว์โอ้โอ้จะตายจะตายโอ้ยเฮ้ยช่างแม่งเริ่มใหม่ดีกว่า นี่ตีกองขู่นะเนี่ยไม่สนใจเลยนะเนี่ยนี่ นักวงดนตรีนะ วงดนตรีตีกองขู่อันนี้ก็จะยิงอันนี้ก็ตีกองขู่นะ ไอ้ไม่สนใจ <laughs> แล้วก็โดนยิงเนี่ยทุกคนมันแบบบางคนมันเล่นเก่าๆแบบ เป่าแต่เป่าขลุ่ยตีกองไม่ให้ศัตรูยิง อันนี้ก็อะไรเนี่ยไม้ลอย ไอ้เหี้ยไม้ลอยเลยสัตว์โหนี่ก็โอ้โห เล่น Family กันอยู่นะ Nice House Welcome นะ บ้านนี้ขอบคุณนะโอ้โหไม่เล่นเลยนะมาเล่นแบบสร้างบ้านสร้างเล่น Minecraft นี่ก็เป็นเหี้ยเนี่ย ตัวเป็นอะไรเนี่ย มึงเดินท่าแปลกจังวะ <laughs> มึงเดินท่าแปลกจังวะมึงแบบ เอียงตัวเดินเนี่ยเป่าขลุ่ยสไตล์อะไรไม่รู้ดูเอียงตัวเป่าขลุ่ยอะมือก็เหี้ยอะไรวะ อ๋อโดนยิงโดนยิง สัตว์เอ้ย ประตูสเต็ป นี่ไอ้ก็ทูไอ้ก็ทูน้องไอ้ก็ทู ประตูสเต็ปนะ ขออีกตัวประตูสเต็ป นี่ประตูสเต็ปเฮ้ยเหี้ยปิดประตูเลยไอ้สัตว์น้องเฮ้ย เหี้ยไฟตรงข้ามว่ะมองไม่เห็นเรา ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย เราก็เล่นประตูสเต็ปเรื่อยๆนะทุกคนประตูสเต็ปอีกรอบไอ้ก็ three bro เอาไอ้ที่นี่เน็ตกากไอ้เหี้ยไอ้ก็ four ไอ้ก็ four bro ไอ้ก็ three หรือ four วะจำไม่ได้ละประตูสเต็ปนะ ตรงนี้ไม่น่าได้กินแล้วนะเอาชนะนี่ เชี่ย เราแม่ง มาเดี๋ยวนี้โชว์สเต็ปดรากูนะผมแบบชอบเล่นดรากูนมากโหเนี่ยมีคนดีใจเหมือนผมเลยเนี่ยเล่นม้า ถ้าฝั่งมาเล่นม้าเยอะเราก็อาจจะแย่หน่อยนะ เราต้องเล่นบนเนินนะถ้ามันขึ้นเนินมันจะขึ้นช้านะม้าแต่ม้าผมว่าช้าวะ มาละมาละมาละเราต้องรอจังหวะที่ดีนะให้มันชาร์จมาก่อนอันนี้น่าจะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยนะเฮ้ยเฮียเป็นพิษเป็นภัยแล้ววะชิบหายละ ขึ้นเขาอ่ะนะ เริ่มไล่ละเริ่มไล่ละ ไอ้น้องพาแล้ว
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
นี่เฮีย ลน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 ไอ้น้องรู้จัก sharpshooter เป้า step เดิมเพิ่มเติมคือโหดขึ้นไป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  เฮ้ย step เหรอมี step เหรอไอ้น้องน้องนี่มี step เหรอ โดนชานะผมโดนชานะ ผมโดนชานะ จะได้ step bro ละเอาจังหวะนี้แหละ ตำรวจฟันมานะ นี่โอ้โหไอ้ got one นะแต่ม้าผมไม่โดนฟันว่ะทุกคนแถมได้ม้าฟรีด้วยไอ้เหี้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ย holy shoot เชี่ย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  มีปืนนะนี่โชว์ก่อนมีปืนกูมีปืนนะกูมีปืนนะ กูมีปืนนะกูมีปืนนะกูมีปืนกูยิงมึงด้วยนี่เล่นจิตวิทยาเล่นจิตวิทยานี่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  เอออ้าวกลัวนะกลัวนะกระสุนกูไม่มี เฮ้ยมันจะไปเอาม้าไงวะ สัตว์เอ้ยมันฟันม้าผมแล้ววะ เฮ้ยยอมโดนยิงก็ได้ไอ้เหี้ยขโมยม้าได้เว้ยไอ้น้องไอ้น้องโอ้โห โหซื้อ1แถม2ซื้อ2แถม1นะโอ้โห GG bro GG bro นี่อะไร นี่ฟันแม่งเลย โอ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ฮะไอ้นี่โอ้โห ยิงกล้ายิงกูเหรอไอ้ก็ทรีนะโบไอ้ก็ทรีนะ นี่ ข้าม ยอมโดนฟันสักรอบหนึ่งนะต้องยอมต้องยอมหนุ่ยต้องยอมอ้าวไม่มาว่ะยิงแม่งเลย ไอ้น้องไอ้ก็อดโฟไอ้ก็อดโฟนะทุกคน ยิงบนหลังมาเหมือนมองโกนะทุกคน เฮ้ยมัน Surrender now เนี่ยให้มันยอมแพ้นะ Surrender now โอ้ใจ ไอ้เหี้ยอ้าวอย่ากดยอมแพ้ nice nice เอาไปไว้ชีวิตนะ เรามันอาจจะมีครอบครัวทุกคนโอเคดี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  เราต้องไว้ชีวิตนะเราต้องแบบมีเมตตานะเป็นทหารที่มีเมตตา ชีวิตจะอ้าว โอ้ไม่จริงมันโดนฟันตายทุกคน โอ้ไม่จริง อุตส่าห์ไว้ชีวิตโถ่ โดน toxic อีกโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ อุ้ยอ้าวตายนะทุกคน ไอ้เหี้ยมาเป่าแต่นะ Rest in peace นะมันก็ได้ใช้นะพวกเป่าแต่ก็แบบถ้ามีใครตายก็แบบ มาเป่านะมาเป่าแต่ส่งวิญญาณนะ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไอ้นั้นไม่รู้เรื่องนะ มันเล็งใครอยู่ไม่รู้นะน่าจะเลือดโลด้วย บางทีน่าจะตายเฮ้ยโอ้ยมันหลอกนะวะเฮียมันใช่หลอกสเต็ปเฮ้ยมันใช่หลอกสเต็ปโอ้ยเอ้ย ทหารนโปเลียนมันเก่งขึ้นวะมันใช่หลอกสเต็ปวะทุกคนมันใช่หลอกสเต็ป หลอกสเต็ปเนี่ยเกมก็ต้องใช้จิตวิทยาในการเล่นนะทุกคนแบบปืนนี้มีกระสุนเปล่าวะกลัวดีเปล่าวะหรือว่าอะไรดีเปล่าวะ เฮ้ยเอาแล้ววะเพื่อนเรามัน ยิงแบบมองโกแล้ววะ ชาร์จชาร์จชาร์จ ชาร์จชาร์จ หุยไอ้นี่ officer นะนี่โอ้โห โดนหนึ่งดอกนะ เชี่ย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  ping ด้วยโอ้โหโคตร ping เลยชี้นี่ เกินไปแล้ว นี่ยิงโดนม้ามาแล้วทุกคนผมยิงโดนม้ามานะโอ้โห ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ เชี่ยมันยิงโดนแต่ม้าวะ ชาชาชา ชา ชา cavalry charge เฮ้ยเฮียเลยผม low ด้วย โอ้โอ้ ขี้ขาดแป๊บนึงนะต้องขี้ขาดแล้วทุกคนตอนนี้ ยังไม่อยากตายแล้วทีนี้มันรู้ว่าเลือดผม low อ่ะชิบหายแล้ว ตายซะ ชนะแล้วทุกคนเออเออเออ เต้นนะเต้นนะเต้นโชว์นะ เฮีย ส่วนใครที่มาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมกด subscribe นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนน่าจะนานละโอ้โห52 นาทีเลยเหรอโอ้โหโคตรนาน เอาละ งั้นผมขอลาตัวงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากเกมสมัยเด็กผมด้วยนะเกมในตำนานนะทุกคน เจอกันทุกคน แล้วกัน